สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับยายตุ๋ย วันนี้ยายตุ๋ยจะ เอาคลิปที่ไปทำบุญมาให้ชมกันนะคะ ที่วัดวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม มีพิธีกรรมโบราณโบราณ การหุงสีผึ้งน้ำมันทิพมนต์วิเศษนะคะ ซึ่งยายตุ๋ยก็ได้อยู่ในงานนี้แล้วก็ได้เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ลำดับต่อไปนั้นจะเป็นพิธีการหุงน้ำมันทิพมนต์มหาวิเศษ แล้วก็หุงสีผึ้งเมตตาสมปรารถนา นะครับตอนนี้ ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านเจ้าพิธีตลอดจนถึงผู้สร้างเฮียแมนชัยสมปรารถนาได้ ประกอบพิธีเบื้องหน้า ลานพระมหาธาตุเจดีย์ในการหุงสีผึ้งประกอบไปด้วย น้ำมันทิพมนต์รวมถึงหุงมวลสารศักดิ์สิทธิ์เป็นลำดับต่อไป ก็ขอผมขอกราบอาราธนานิมนต์ท่าน เจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย นะครับได้เป็นประธานในการหุงสีผึ้งในครั้งนี้ด้วย ก็ขอกราบความเมตตา ตลอดจนถึง ท่านพระราชวัชราวิทยาคมท่านเจ้าคุณ พระอาจารย์อนุสรณ์ประภัสโล พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะเบงในการหุงสีผึ้งแล้วก็หุงน้ำมัน ทิพมนต์มหาวิเศษเบื้องหน้าลานพระมหาธาตุเจดีย์ เป็นสิริมงคลแก่ผู้สร้างและเป็นมวลสาร แห่งความศักดิ์สิทธิ์ต่อไป และก็สีผึ้งเมตตาสมปรารถนาตามตำรับตำรา ที่ท่านได้สืบทอดสืบสาน มายังท่านอาจารย์ ขอความอนุเคราะห์ไม่ใส่รองเท้าเข้าสู่ห้องโรงพิธีนะครับโดยเด็ดขาด ขณะนี้ท่านอาจารย์ประถมพงศ์กำลัง จุดเทียน เพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการหุงน้ำมัน ตามตำรับตำรา เพื่อประกอบเป็นน้ำมันทิพมนต์มหาวิเศษน้ำมันสังคโลก พร้อมทั้งสีผึ้งเมตตาสมปรารถนา เพื่อเป็นมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ ตลอดจนถึงเป็นวัตถุมงคลเป็นสิ่งของอันมหามงคลสืบต่อไป ประชาสัมพันธ์นะครับเฉพาะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่เข้าสู่โรงพิธีได้ เพื่อให้เกิดความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ตามตำรา ขณะนี้ท่านอาจารย์ดรประถมพงศ์จะได้นำ มวลสารในการหุงสีผึ้งนะครับเป็นขี้ผึ้งร้างรัง ตลอดจนมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ นานาประการนะครับ ซึ่งมีคุณอันพรรณนาไม่หมดไม่สิ้นนะครับ เป็นพิธีกรรมที่หาชมได้ยากครับตามตำรามวลสาร พิธีกรรมแต่โบราณกาล อ้าว โดยท่าน อาจารย์ดรประถมพงศ์ขออนุญาตเรียนชื่อท่าน ตามที่พวกเราท่านทั้งหลายรู้จักนะครับเป็นผู้มีภูมิความรู้ เข้มขลังด้วยวิทยาคมศึกษาตำรามา อย่างมากมายจะได้เป็นเจ้าพิธีในการเคี่ยวน้ำมันแล้วก็หุงสีผึ้งวิเศษ นะครับ ใครอยู่จนจบพิธีวันนี้อาจจะได้โชคดีได้สีผึ้งไปทาปากกันปากแตกช่วงหน้าหนาวตามคำหลวงพ่อท่านเจ้าคุณว่า ส่วนความพิเศษจะเกินพรรณนานั้นทุกท่านต้องไปพิสูจน์เอาเอง การหุงสีผึ้งนั้นจะต้องประกอบไปด้วยขี้ผึ้ง ร้างรัง นะครับแล้วก็ไม้มงคลไม้ที่ เป็นเชื้อไฟแล้วทำให้เกิดความเป็นมหามงคล
ใช้ไม้ลักซ้อนในการหุง
ไม้ลักซ้อนในการหุงนะครับ
เป็นทั้งฟืนเป็นทั้งที่คน
เป็นทั้งฟืนนะครับ ก็คือเชื้อเพลิงนี่ท่านอาจารย์ใส่
อันนั้นเป็นน้ำมันสังคโลก
น้ำมันสังคโลกนะครับ
อันนี้เป็นสีผึ้ง
นี่ ดูจากคนหุงก็รู้นะครับถ้าได้ใช้ได้บูชาแล้วนี่ต้องใครเห็นหน้าต้องร่ำให้อาวรณ์นะครับคนหุงนี่น้ำตาแดงก่ำเลยนะ สุดยอดพิธีกรรมมวลสารนะครับต้องแมนชัยสมปรารถนาพิธี อันเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้า ไม่นำโดยเฮียแมนชัยสมปรารถนาซึ่งอนุรักษ์พิธีกรรมมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ในการสร้างพระในปัจจุบันนี้หาได้ยากที่จะได้ชมพิธีกรรมอันเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์พิธีกรรมที่มีความ เป็นเสน่หาอาวรณ์เป็นเมตตามหานิยมนะครับพิธีกรรมอันนี้ ท่านอาจารย์ประถมพงศ์ท่าน ควบคุม พิธีกรรมด้วยตนเองเลยนะครับ เพื่อให้ ครบถ้วนตามตำราเข้มขังด้วย วิธีการ เอา นะครับตอนนี้ท่านอาจารย์ประถมพงศ์จะได้เดินออกจากโรงพิธี
เปมเปม บอกอาจารย์โอ่งเอาไม้ ลากของลักซ้อนมาหน่อย
อาจารย์อาจารย์ดรโองครับแรกรักซ้อนอยู่ที่ไหนนะครับนำมาที่โรงพิธีด้วยนะครับ รากลักซ้อน เป็นพิธีกรรมที่ ต้องจารึกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับถ้าไม่ใช่เฮียแมนชัย
ไม้รัก ต้นรัก
หายากที่จะได้รับชมนะครับทั้งการหุงน้ำมัน ตลอดจนถึงว่าจะนำน้ำมันนี้ไป จัดสร้างจัดทำสิ่งใดต่อไปก็ขอให้ทุกท่านรับชมติดตามไว้
ไปเอาไม้รักร้อนมาก่อน อยู่กับ อะไรอยู่กับอาจารย์องค์ไหม บอกแล้ว อันนี้ไว้คนด้วย เปียก
และนี่ก็คือพิธีกรรมที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะคะ เป็นการหุงสีผึ้งและน้ำมันทิพมนต์มหาวิเศษ และเพื่อนๆก็อาจจะได้ฟังจากคำบรรยายของเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะคะ ยายตุ๋ยก็ได้อยู่จนเสร็จพิธีกรรมในการหุงสีผึ้งนะคะ และคนที่อยู่ในงานก็อยากจะได้น้ำมันสีผึ้งกันเรียกว่าน้ำมันสังคโลกนะคะ และก็ยังใส่ในภาชนะไม่ได้เพราะว่ายังร้อนอยู่นะคะ แต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ในซุ้มพิธีกรรมในการหุงสีผึ้ง คนก็จะเข้าไปข้างในนะคะ ถอดรองเท้าเข้าไป และเขาก็จะจับมือของเราจุ่มลงในน้ำมันนะคะ ที่กำลังร้อนอยู่นะคะ แล้วก็เอามาลูบตามหน้าตามแขนขาตามหัวตามผมก็คือ เอ่อ ทุกคนก็คิดว่านี่คือน้ำมันวิเศษนะคะ ยายตุ๋ยคงต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะช่วงนี้ก็เกือบจะห้าทุ่มแล้วค่ะ ถ้าใครอยากจะเห็นพิธีกรรมยาวๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มเลยก็เข้าไปดูในไลฟ์ที่ยายตุ๋ยได้ เอ่อ ทำไว้ในช่องนี้นะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ